สวัสดีค่ะ My Life in Thailand เด้อค่ะแม่ตุ๊กเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะแม่ตุ๊กจะพามาเบิ่งฝรั่งที่แม่ตุ๊กปลูกไว้เด้อค่ะ เพื่อนๆฮู้บ่ทุกๆการเข้าชมของเพื่อนๆหรือคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์หรือแม้กระทั่งสอบถามเนาะค่ะเป็นแรงใจให้แม่ตุ๊กแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มันอาจสิบ่ได้รายได้เที่ยแต่ว่าแม่ตุ๊กก็หวังนะคะหวังว่ามื้อหนึ่งแม่ตุ๊กสิได้รับเงินในอากาศคือเขาแดเฮ็ดหยังมันบ่ได้ง่ายเลยแม่ตุ๊กน่ะแม่พี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้เนาะค่ะ สิพาทุกท่านนะคะเข้ามาเบิ่ง ฝรั่งหงเป่าสือเด้อค่ะที่แม่ตุ๊กปลูกไว้นะคะปลูกไว้ ระยะเวลานี่น่าสิเข้า6 เดือนได้ค่ะซื้อมาตั้งแต่ต้นน้อยๆดอกค่ะแล้วที่นี่ เฮาก็ต้องให้น้ำให้ ปุ๋ย ทุกๆ15มื้อเด้อค่ะนะคะ แล้ว มื้อนี้ แม่ตุ๊ก สิมาเว้าว่า เป็นหยังแม่ตุ๊กถึงเลือกเฮ็ดเกษตรประเภทการปลูกพืชผลนะคะ ไม้ผลนะคะ เป็นหยังบ่เฮ็ดพืชที่ให้เงินไว นะคะ เดี๋ยวมาเล่ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชมไปนั้นแล้วก็เว้าไปนำเด้อจ้าพี่น้องนะคะอันนี้นะคะหงเป่าสือ นะคะใส่แดงเด้อค่ะนะคะแม่ตุ๊กลองเอามาทดลองปลูกอีกบ่นานนะคะให้เขาใหญ่กว่านี้แม่ตุ๊กสิทำการตอนเด้อค่ะตอนประเภทกิ่งประเภทลักษณะนี้เนาะนะคะเท่านี้นะคะรอให้เขาขยายโพรงพุ่มมีกิ่งเยอะๆก่อนนะคะ เพื่อนๆมาเว้ากันเลยเนาะนะคะอันนี้ก็6 เดือนแล้วนะคะทดลองให้เขาได้ให้ลูกเด้อค่ะลักษณะลูกของเขาก็เป็นประมาณนี้ลูกน้อยอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะบ่รู้ว่าสิติดบ่เนาะนะคะนี่ค่ะ นะคะ เป็นหยังแม่ตุ๊กถึงเลือกเฮ็ด เกษตรประเภทปลูก ไม้ กินผลเพราะว่า คนเฮามันแก่ขึ้นซุมื้อค่ะพี่น้องค่ะแก่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้อง นะคะแล้ว อนาคตมาเฮาแก่ไปแล้วเฮาบ่สามารถมาปลูกซุมื้อได้ผักนะคะบ่มีแฮงดอกค่ะบ่มีแฮงไปขุด ซุมื้อดอกค่ะแล้วแม่ตุ๊กก็เห็นเพื่อนแม่ตุ๊กปลูกผักไฮโดรโปนิกผักที่ไม่ใช้ดินเนาะค่ะ ถามว่าเฮ็ดได้บ่มันเฮ็ดได้แต่ว่าสิไปขายไสล่ะพี่น้องนะคะเขาเฮ็ดมาก่อนตั้งหลายหลายโรงเด้อค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านแม่ตุ๊กอยู่ตามตลาดนัดเนาะตามบ้านนอกเลยค่ะมันมีตลาดนัดแม่นบ่คะ มันมีตลาดนัดแล้วที่นี่ โดยที่ว่าเฮาอยู่บ้านนอกพี่น้องค่ะ เฮาอยู่บ้านนอกแล้ว ดกนะคะนี่ค่ะ มันติดดีมากเลย ของเป่าซื้อใส่แดงเด้อค่ะ มันอยู่ตลาดนัด ถามว่าเฮาอยู่ใกล้ตลาดนัดนี่มันดีบ่ ดีค่ะ นะคะ ดี แต่ว่าถ้าตลาดนัดในเมืองมันดีกว่านี้ค่ะ นะคะ บ้านแม่ตุ๊กอยู่ห่างจากโตเมือง ซึ่งห่างประมาณเกือบ 100 นิดๆอะค่ะ นะคะ บ้านใดบ้านใด หันไปบ้านใดก็มีผักพื้นบ้านกันเบิดค่ะ ปลูกกินเอง กินเองแล้วก็ขายเอง ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เพิ่นก็เอาไปขายตามตลาดนัดเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ผู้แก่คนชนบทนี่ ขายตามตลาดนัดเด้อค่ะ นะคะ แล้วเขาขายมาก่อนหน้านั้น ลูกค้าประจำเขาก็มีเนาะ อีกอย่างหนึ่งเฮานี่มาใหม่ ปลูกก็บ่ทันได้เป็นเบิดทุกอย่างดอก การตลาดก็บ่ฮู้สิเป็นจั่งใดนะคะ ถามว่ามันสิขายได้บ่ มันก็สิขายได้ แต่ว่ามันสิได้ตามเป้าหมายบ่เท่านั้นล่ะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเฮาเฒ่าขึ้นซุมื้อ อนาคตสิเอาหยังกิน ถ้าบ่ปลูกพืชไม้ผลไว้ เฮาปลูกเพื่ออนาคตเด้อค่ะ อนาคตวางแผนไว้นะคะ ปลูกไม้ผลเพื่ออนาคตนะคะ ไม่ได้ปลูกเพื่อปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันเฮาก็ยังพอดิ้นได้อยู่ เฮาก็เฮ็ดแนวที่เฮาดิ้นได้ไปนะคะ ก็พอได้ขายโหระพาค่าขนมลูกอยู่ แล้วก็แม่ตุ๊กก็ลงอ้อยไว้อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ เงินที่ใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่าย ฝั่งพุ้นเด้อค่ะ เป็นลำไยนะคะ ต้องมาถางหญ้านะคะ ให้สามีกลับต่างประเทศก่อนว่า ต้องจ้างเขามาถางหญ้าพี่น้องนะคะ แม่ตุ๊กทดลองลงทุกอย่างค่ะ น้อยหน่าน้อยเนอก็เป็นผลไม้ที่เฮามักนะคะ แล้วเป็นหยังแม่ตุ๊กถึงเลือกปลูกน้อยหน่าพร้อม เพราะว่าแม่ตุ๊กคิดว่าในอนาคตนะ ถ้าต้นมันใหญ่พร้อมกันเบิดนะคะ จัก 3 ปีไปอะ 3 ปี ระยะ 3 ปีนี่ เขาก็สิใหญ่เต็มที่ แม่ตุ๊กสิพยายามเฮ็ดนอกฤดูเด้อพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ตุ๊กจะเลือกปลูกน้อยหน่าไปหลายจักหน่อยเด้นะคะ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงของทุเรียนพร้อมนะคะ แล้วก็ปลูกอ้อมพื้นที่เลยค่ะพี่น้องคะ นะคะ มันก็สิเห็นมีน้อยหน่าต้นน้อยๆแด่ ต้นที่สูงเท่าศอกแด่เนาะค่ะ ต้นน้อย อันนี้เพิ่งปลูกใหม่เด้อนี่ เห็นบ่คะ ต้นน้อยๆนี่ค่ะ นะคะ ในสวนก็สิมีกล้วย มีหยังหมดทุกอย่างนะคะ นะ อันนี้ทุเรียนแม่ตุ๊กปลูกได้มื้อที่ 5 แล้วค่ะ นะคะ ปลูกมื้อที่ 5 ฝนตกทุกสองมื้อเด้อค่ะนะทุกสองมื้อมื้อสองมื้อตกนะคะ แต่ว่าน้ำก็บ่ขังดอกเพราะเฮาอยู่ ตรงสูงจักหน่อยเนาะ นะคะ ฝรั่งกิมจูก็ปลูกค่ะนะคะ เอาไว้เป็นโฮมร่มเงาเด้อค่ะนั่นหลังจากที่เขาทุเรียนใหญ่ค่อยว่ากันปลูกให้ใหญ่ก่อนเนาะค่อยได้กินผลพี่น้อง อนาคตเฮา พึ่ง กับพืช ตระกูลกินผลเด้อค่ะ นะคะ เฮาปลูกเพื่ออนาคตค่ะพี่น้องนะคะ วางแผนไว้นะคะ เพราะว่า แม่ตุ๊กเคยเลี้ยงปลาแล้วคือกันพี่น้องคะเลี้ยงปลาแล้ว บ่รู้สิไปขายไสพี่น้องเอ้ย ขายนะขายได้บ่ขายแบบขาดทุนใครสิอยากขายเนาะพี่น้อง คนที่เขาไปถามตามร้านตาม คนที่ขายแผงปลาพี่น้องคะเขาก็อยากได้ซื้อไปแล้วอยากไปเฮ็ดกำไรอยาก ได้แบบถูกๆเนาะ แล้ว เฮาก็อยากไปขายถามแผงอื่นเขาก็บ่ยอมเขาบ่อยากได้ค่ะ เขารับแต่ปลาของ CP เด้อค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว มันต้องเฮ็ดแบบครบวงจร มีเงิน แล้ว ต้องเฮ็ดในเครือข่าย CP มันถึงสิไปรอดเด้อค่ะ อาหาร CP ปลา CP ทุกอย่างควบคุมโดย CP นะคะใครสิเฮ็ดโรงมงโรงหมูก็เข้าเครือข่ายของ CP มันสิไปรอดอยู่ดอกพี่น้อง สมัยใหม่ได้แบบนี้ นะคะ มันบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนนี่เลี้ยงเอง แล้วเขาก็มารับไปตามหมู่บ้านไปขาย แต่สมัยนี้ได้ข่อยสิจะบอกเลยว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลายหมูนั่นเลี้ยงชาวบ้านมาขายเองเขาบ่ค่อยอยากซื้อหรอกค่ะพี่น้องนะคะ แต่ถ้าอยู่ในมาตรฐานของบริษัทเครือข่ายใหญ่ๆนี่ เขาสิ ควบคุมโรคนะคะ ตรวจโรคนะอันนี้มันก็เลย ขายยากสำหรับ พวกเฮาสิมาเลี้ยงเองขายเองเนาะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ตุ๊กบ่อยากเลี้ยง สัตว์ที่มาขายชีวิตเขาเนาะขัดสัตว์ใหญ่เนาะ ถ้าเป็นไก่เป็นปลานี่ก็ พ่อสิ รุ่นอยู่เนาะนะคะ อันนี้โคกนี่ก็ สองต้น บางโคกก็สามต้น ทดลองได้สามต้นนะ เป็นหยังปลูกสามต้น เพราะว่า ทดลองยังว่าพี่น้องนะคะ การเฮ็ด การกลับมาอยู่บ้านเฮาอะการกลับมาอยู่บ้านเฮาแล้วก่อนเนาะ มันไผก็กลับมาได้เฮ็ดได้ก็คือกันล่ะเกษตร แต่ว่าสิประสบผลสำเร็จ นะ หรือเปล่า ก็อีก อย่างหนึ่งไผก็เฮ็ดได้ค่ะ เกษตรพี่น้องค่ะแม่นไผก็เฮ็ดได้ ถามว่าคนอื่นน่ะเฮ็ดแล้วคือประสบผลสำเร็จ ก่อนที่เขาสิทายความสำเร็จให้เฮาเบิ่งเขาล้มเหลวเขาคุกคานมาจากเท่าใด หนึ่งเขาอาจสิมีต้นทุนเด้อค่ะ ต้นทุนในการลงทุนการรอคอย การรอคอยนี่มันต้องกินต้องใช้มีเงินเนาะพี่น้องสำหรับคนที่ว่าบ่มีเงินหลายมาเฮ็ดบ้าน มาเฮ็ดบ้านแล้วมาเฮ็ด นู่นเฮ็ดนี่ไปบ่รอด มันก็เจ๊ง มันไปบ่เจ๊ง มันเงินก็เบิด เงินสูญเปล่า เงินบ่ได้กลับคืนมา มันก็เบิดไปแล้วค่ะ นะคะ แล้วทีนี้แม่ตุ๊กอยู่ในกลุ่มของคนที่ว่าลงไปแล้วบ่ได้เงินคืนมาก็คือบ่สำเร็จเนาะ ก็อยู่ในกลุ่มนั้น อันนี้ปลูกสามต้นเด้อพี่น้องนะคะ ปลูกสามต้น อันนู้นก็ปลูกสามต้นนะคะ แม่ตุ๊กบ่ได้ถางหญ้าออกเพราะว่าหน้าแล้งนี่ หน้าแล้งนี่มันสิฮ้อน ฮ้อนมากเลย และหน้าหนาวมันก็สิคลุมดินพร้อมพี่น้องนะคะ หน้าหนาวคลุมดิน รอให้เวลาเฮาตัด เฮาก็สิตัดหน่อยเดียว หน่อยเดียวเด้อค่ะ บ่ต้องตัดออกเบิดเด้อค่ะ ขี้หญ้าก็ได้เนาะ นะคะ อันนี้ก็สามต้น นี่ค่ะ น้อยหน่าประมาณนี้เด้อ แม่ตุ๊กปลูกไว้เด้อพี่น้อง ปลูกไว้เพื่อเฮ็ดให้เขาใหญ่ ใหญ่จัก 2 ปีปะ 2 ปีเต็มที่เลยเนาะพี่น้องนะคะ ปีกว่าๆ 2 ปีนี่เขาเริ่มติด 2 ปีนี่เขาเริ่มติดลูกเลยเด้อพี่น้อง ข้อยก็สิมาเฮ็ดเป็นน้อยหน่าแต่งกิ่งแล้วก็พยายามตัดแต่งกิ่งให้เขาออกนอกฤดู ให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ นี่แหละค่ะ พืชกินผลของแม่ตุ๊ก เฮ็ดไว้เพื่ออนาคตพี่น้องค่ะ อันนี้ก็มากิน มากินทั้งครอบครัว ทุเรียนเด้อค่ะ แม่ตุ๊กก็เลยปลูกไว้เด้อค่ะพี่น้อง ศึกษาด้วยตัวเองนะคะ การเฮ็ดเกษตรนี่ อันนี้สงสัยแมงจีนูนกินพี่น้องนะคะ ปลูกได้ 5 มื้อคือกันล่ะพี่น้อง วิธีการปลูกแม่ตุ๊กก็สิบอกเด้อค่ะ แต่ละพื้นที่แต่ละดินบ่คือกัน ประสบการณ์ของแต่ละคนบ่คือกันในการเฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้อง สิว่าผู้นั้นเฮ็ดสำเร็จ ผู้นี้เฮ็ดสำเร็จ เฮาบ่สำเร็จคือบ่สำเร็จคือเขา ประสบการณ์ค่ะ แล้วก็ต้นทุน แต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะ พี่น้องคะ นะคะ นี่นะคะ นะคะ ด้านข้างก็สิมีของกินหลายๆ เนาะค่ะ ของกินรวมกับป่าหญ้าพร้อมพี่น้องนะคะ แม่ตุ๊กได้ปลูกนี่ค่ะพี่น้อง สับวางไปพร้อมก็คือกาแฟโรบัสต้านะคะ ประมาณ 120 ต้นเด้อค่ะ ทยอยปลูกในพื้นที่ 2 ไร่ให้เต็มเด้อค่ะ เพราะว่าหนึ่งเขาบ่ได้ขึ้นสูงหลาย เป็นพืชที่บ่ต้นสูง เป็นพุ่ม เป็นทรงพุ่มนะคะ แม่ตุ๊กก็สิลองปลูกเบิ่ง อย่างน้อยถ้าบ่ได้กินรสชาติบ่ดี มันก็เป็นร่มเงาให้กับพืชพื้นดินของเฮา ใบเขายังใช้ประโยชน์มาเป็นปุ๋ยให้กับต้นทุเรียนนะคะ นี่ทุเรียน เวลาเฮาปลูกเด้อพี่น้อง เฮาปลูกนี่ เฮาบ่ต้องตัดรากในถุงให้เบิดเด้อค่ะ ก็คือเฮาตัดแต่ตรงใดที่มันขด ขดอยู่ก้นถุงน่ะพี่น้อง เป็นปมอยู่หั่นน่ะนะคะ ตัดออกที่มันขดนะคะ อย่าล้วงเบ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะนะคะ ให้เขาได้แตกราก แก้วใหม่ให้เขาได้แตกรากใหม่เนาะนะคะ ไปต่อเลยพี่น้อง ข้อยสิพาไปเบิ่งทุเรียนที่ว่ารากเดินแล้วนะคะ กำลังเดิน อันนี้อาจสิขี้ร้ายจักหน่อยเด้อพี่น้อง ข้อยสิบอกว่าเป็นหยังขี้ร้าย เพราะว่ามันเป็นหยังแตกช้ากว่าเขา แม่ตุ๊กซื้อต้นน้อยมาปลูกเด้อค่ะ อยู่ที่ 75 เซนนะคะ 75 เซนแล้ว เป็นหยังมันคือขี้ร้ายแท้ มันคือบ่แตกใบคือเขาเนาะบัดนี้ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้พื้นโคกนี่เป็นโคกที่ปั้นใหม่ เฮ็ดใหม่เด้ แล้วตรงนี้มันอาจสิต่ำกว่าเขา เจ้าเห็นบ่น้ำขังอยู่หั่นนะคะ ต่ำแล้วเฮาบ่ได้เหยียบโคกให้มันแน่น พอเหยียบโคกบ่แน่น น้ำซึมลงข้างล่าง ขังอยู่ข้างล่าง ฝนตกขัง โดยที่เขาเป็นดินเหนียวพร้อม มันขังอยู่ข้างล่างเลย ดินบ่แน่น น้ำเข้ามา บัดทีนี้ข้อยเริ่มเหยียบ ไล่เหยียบเบิดเลยค่ะ เอาพลั่วขุดขึ้น งัดขึ้นนะคะ อย่าให้เบ้าเขาแตกเบิดนะคะ ให้มีเบ้าอยู่ในหั้นจักหน่อยนะคะ เอาออกเลย ปลูกได้เดือนหนึ่ง บ่ไปไสมาไส ใบนี่หล่นนะคะ ขุดออกเบิ่งข้างล่างพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำนี่ขังสุดยอดเลยค่ะนะคะ ปานแอ่งกระทะเลย ข้อยก็เลยเอาดินมาใส่ใหม่ ดินมาใส่ ดินแห้งเด้อค่ะ ดินมาใส่ใหม่ เหยียบ บัดทีนี้อ้อม อ้อมเลยค่ะ อ้อม เหยียบอ้อม ทรงพุ่มเนาะ อ้อม อ้อม ในนี่ก็เหยียบคือกัน เหยียบให้เบิด เหยียบให้แน่น บัดทีนี้ก็เอาดินมาใส่ เหยียบอีก เหยียบอีก ขยับขึ้นเกือบเป็นศอกเนาะ พอลองเบิ่งว่าเขาสิรอดบ่รอดเนาะ ข้อยก็ว่าบ่รอดแล้วล่ะ พอเดือนหนึ่งให้หลังพี่น้องนะคะ เอาเป็นอาทิตย์แรกนั่น ใบเริ่มดีดโตขึ้น ว่ามันบ่แสะน้ำแล้วมันคงสิปรับตัวได้ อาทิตย์หนึ่งเริ่มดีดโตขึ้น แต่ว่าบ่มียอดอ่อนเด้ อาทิตย์ที่สองก็บ่มี อาทิตย์ที่สามก็เริ่ม อุ๊ย มีตอน้อยๆโผล่ขึ้นมา ตอน้อยประเภทนี้ค่ะ ประเภทอย่างนี้เด้ อย่างนี้ บ่ทันนี่เทื่อ อย่างนี้ค่ะ อาทิตย์สาม อาทิตย์ที่สาม เดือนหนึ่ง โอ้โห แตกมาอย่างนี้เลยค่ะ ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ให้เฮาได้เห็นว่ารากทุเรียนมันเดินแล้ว นี่วิธีสังเกตก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องนะคะ แม่ตุ๊กก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญทางการเกษตรดอก แต่ว่าเฮาเรียนรู้ด้วย บ่แม่นประสบการณ์เด้ ระยะเวลาเนาะ ระยะเวลามันช่วยให้เฮาเห็นว่าเฮาต้องแก้ไขจุดใดจุดใดเด้อค่ะ เฮาต้องดูในเรื่องใดแด่นะคะ แม่ตุ๊กบ่มีประสบการณ์เด้พี่น้อง นี่ก็ฟักทองนะคะ ฟักทองนี่ลูกบักใหญ่เด้ บ่ต่ำกว่า 4 โลพุ้นเด้พี่น้องนะคะ อันนี้แม่ตุ๊กก็ปลูกไว้ พืชที่ว่ากินไว ขายไว แม่ตุ๊กก็ปลูกคือกันนะคะ อันนี้ก็ขายตามโพสต์ตาม หน้าเฟซเด้อค่ะ ขายให้คนในหมู่บ้านนี่ล่ะ แล้วก็คุณครู เพราะว่าหยังติคุณครูเขารู้ว่าแม่ตุ๊กขายของปลอดสาร ของอินทรีย์เด้อค่ะบ่มีเคมีมันก็สิได้ขายดี ถึงแม้ว่าราคาเฮาสิโดดแพงกว่าคนอื่นประมาณ5 บาท 10 บาทเขาก็ซื้อเด้อค่ะนะคะอย่างฝรั่งกิมจูทางอื่นขาย20 25แม่ตุ๊กขาย35ถึง40เด้อค่ะพี่น้องนะ ช่วงหน้าแล้งมันอาจสิได้ราคาดีกว่าเขาได้พี่น้อง นี่ฝรั่งกิมจูโอ้ยกินได้แล้วได้นี่พี่น้อง นะช่วงหน้าแล้งมันสิได้ขายดีกว่าเขาเนาะเฮามีหน่อย แต่ว่า เฮาเพิ่มปริมาณของเฮาโดยการ บ่ต้องแต่งให้ทรงพุ่มให้น้อยหลาย ให้เขาบานออกด้านข้างนะคะ แล้วเขาสิให้ผลผลิตที่ว่าเฮาต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเท่านั้นล่ะใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในคลองไส้ไก่แม่ตุกเด้อพี่น้องหน้าแล้งมาแม่ตุกสิจับปูเด้อค่ะ ไปเฮ็ดปูดองขายจำหน่ายเด้อค่ะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือรายได้เสริมที่แม่ตุกสิเฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะนะคะ การเกษตรแม่ตุกมันเป็นประมาณนี้ เลือกปลูกพืช แบบกินผลเพื่ออนาคตนะคะ นี่ค่ะ 3 ปี 4 ปี ต้นบ่เฉานะคะแม่ตุกปลูกบางคนปลูกทุเรียนแล้วร่วงเบ้านะคะ ต้นเฉากว่าเขาสิปรับตัวฟื้นตัวได้หรือบ่ฟื้นเลยก็ยากเด้อค่ะสำหรับคนตัดรากร่วงเบ้านะคะ บ่เบ้าเขาแตกเนาะ โอเค ทุกคนค่ะพามาเบิงทุเรียนต้นใหญ่ของแม่ตุกนะคะ2 ปีครึ่ง นะคะ2 ปีครึ่งพามาเบิงลำต้นก็ค่อนข้างที่ว่าใหญ่พอสมควรเนาะสำหรับ2 ปี คนอื่นอาจสิใหญ่กว่าของแม่ตุกเพราะว่าดินเขาดี ดินเขาบ่แม่นดินเหนียวนะคะแม่ตุกเป็นดินลักษณะดินเหนียวเด้อพี่น้องนะดินเหนียวดินก้นคลองไส้ไก่พี่น้องนะคะ นี่ทุเรียนนะคะ แตกยอดดีมากเลยนะคะ นี่ ใบเก่าเด้อค่ะ ใบเก่ากับสีร่วงนะคะ เป็นใบเหลืองๆนะคะ นี่ ยอดเขายาวพอสมควรได้อพี่น้อง นี่เห็นปะคะยอดยาว นะคะ เห็นตั้งแต่นี่มาเลยนะคะ ก็เป็นคืบพุ่นละนะคะ อันนี้เขาเริ่มรากระบบรากเริ่มดีขึ้น เขาก็เจริญเติบโตดีๆขึ้นเด้อค่ะ มีอยู่สองต้นต้นใหญ่นี่ค่ะ ทดลองปลูกไปแล้วว่ามันได้ปลูกได้ข่อยก็เลยปลูกเพิ่มเด้อค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ โอเคเพื่อนๆคะนี่ก็คือ โอเคนะคะเพื่อนๆคะนี่ก็คือชีวิตแม่ตุกนะคะ ชีวิตที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็คราบน้ำตาแท้ๆพี่น้อง บางทีทุกข์หลายไปไสบ่ได้มันก็ ทะเลาะกันเนาะผัวเมียมันก็มีบ้าง คนอื่นก็คือกันล่ะพี่น้อง มันก็สิทะเลาะคือกันข่อยก็มาบอกแล้วเนาะเป็นหยังข่อยจึงเลือกปลูกพืชที่ว่า อายุยาวหมายถึงพืชกินผลเนาะค่ะ หวังผลในอนาคตนะคะ พี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุกเด้อพี่น้องค่ะแม่ตุกหัน บ่ท้อปานใดดอกค่ะ <laughs> แต่บ่มีท้อมันก็บ่แม่นเนาะ คนเฮาเนาะ มันก็ท้อแด่ละเนาะ พี่น้องเนาะ นะคะ สู้ไปนำกันนะคะ บ่ว่าหยังก็ได้นะคะ เกษตร คนอื่นทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ เงินเป็นสิ่งสำคัญ ในการดำรงชีวิต สมัยนี้เด้อค่ะ พี่น้อง สู้ๆไปนำกันค่ะ เงินคือสิ่งสำคัญเด้อค่ะ หายใจตื่นมาก็ใช้เงินแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากสวัสดีทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ โชคดี อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็ร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อพี่น้อง อยู่ไกล อยู่ต่างประเทศก็ขอให้เก็บเงินเก็บทอง เกษียณ เก็บเงินหลายๆ แล้วกลับมาเกษตรนั่น เฮ็ดยามใดก็ได้ ถ้ามีเฮ็ดไว้ยามนี้ก็เฮ็ดได้ ถ้ามีคนดูแลให้นะคะ ถ้าบ่มีคนดูแลให้มันก็สิยากนะคะ เฮ็ดเพื่อความสุขเอา ถ้าเกษียณแล้วมันบ่ได้คิดยากเรื่องเงินเลยเนาะ พี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า เจอกันในวิดีโอเนี่ย วิดีโอหน้า โอ้ย ลิ้นกะพันกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ดีใจหลายที่หมู่เจ้าเข้ามาชมวิดีโอของแม่ตุ๊กเนาะ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ